วันซื้อข้าวของให้มีโชค ทั่วไปนั้นคนเราจะซื้อข้าวของเข้าบ้าน มักจะหาซื้อในเวลาขาดแคลน หรือเมื่อข้าวของเครื่องใช้นั้นหมดไป และโดยมากมักหาซื้อในวันเสาร์วันอาทิตย์ อย่างไรก็ตาม การซื้อข้าวของนี้ เราต้องนำเข้าบ้าน ถ้าหากเรารู้และเข้าใจ เลือกซื้อข้าวของให้ถูกกับวัน เราเอาโชคเอาความเป็นมงคลเข้าบ้านอยู่เรื่อยๆ สะสมไปทุกวันทุกเดือน และหลายๆปี ย่อมทำให้ชีวิตในครอบครัว ประสบแต่สิ่งดีๆ บางคราวมีโชคดีอย่างคาดไม่ถึง บางคราวได้เงินเดือนขึ้นได้ตำแหน่งหน้าที่การงานดี โดยที่ตนเองไม่รู้สาเหตุ หรือไม่สามารถอธิบายให้เหตุผลได้ นี่แหละเขาเรียกว่าโชคลาภ การซื้อข้าวของให้ถูกกับวัน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ซื้อบรรพชนได้ชี้แนะไว้ว่า ซื้อของวันอาทิตย์ ควรจะซื้อข้าวของประเภทอาหาร ของกิน เช่น ข้าว ผัก ปลา เนื้อสัตว์ต่างๆ เครื่องกระป๋อง กะปิ น้ำปลา ซีอิ๊ว ซอสมะเขือเทศ ผลไม้นานาชนิด ทำให้ได้โชคลาภอย่างนึกไม่ถึง ซื้อของในวันจันทร์ ควรซื้อของประเภทเครื่องนุ่งห่ม ได้แก่เสื้อผ้าต่างๆ จะทำให้เกิดมงคล ในแง่ผ่อนคลายความเดือดร้อนได้ ซื้อของในวันอังคาร ควรซื้อของประเภทอุปกรณ์ก่อสร้าง เช่น อิฐ หิน ปูน ทราย เหล็กเส้น ตะปู เลื่อย ค้อน สิ่ว จอบ เสียม หรือประเภทเครื่องเหล็ก เครื่องทองเหลือง หรือของหนักๆ ตลอดจนที่ดิน ควรซื้อในวันนี้ก็จะดีเป็นมงคลอย่างยิ่ง ซื้อของในวันพุธ ควรเป็นวันไถ่ถอนทรัพย์สิน ไถ่ถอนที่ดิน ที่นา จะเป็นมงคล ทำให้กิจการตลอดจนการงานราบรื่นดี ซื้อของวันพฤหัสบดี ควรเป็นวันซื้อเครื่องประดับ ประเภท เพชร นิลจินดา พลอยประดับ เครื่องประดับพวกมุก ทำให้เกิดมงคลและได้ลาภ ซื้อของในวันศุกร์ ควรเป็นวันซื้อเครื่องประดับ ประเภทโลหะมีค่า เช่น เครื่องประดับทองคำ เครื่องเงิน เครื่องนาค ทำให้มีโชคมีชัย และซื้อของในวันเสาร์ ควรซื้อสัตว์ที่มีชีวิต เช่น ม้า วัว ควาย แพะ แกะ จะทำให้มีโชคลาภใหญ่ๆ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง